นี่นะคะ ปาฏิหาริย์เหรียญครุฑนะคะ พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะ เจ๊อ้อยปวดหัวนะคะ ก็เอาเหรียญครุฑอะค่ะ มาแปะหน้าผากนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็อธิษฐานนะคะ อธิษฐานนะคะ แล้วก็ท่องบทของพระปริตรนะคะ พระปริตรก่อน แล้วก็ค่อย ค่อยเอามาแปะบนหัวเรา หรือว่าแปะที่เราปวด บางทีเจ๊อ้อยก็แปะ เจ๊อ้อยปวดตรงนี้ เจ๊อ้อยก็แปะนะคะ ก็คือเราเอาแปะอะค่ะ แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์จริงๆนะคะ เจ๊อ้อยหายปวดนะคะ แต่ตอนเจ๊อ้อยอยู่สวีเดนอะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ลองทำกันดูนะคะ เผื่อจะได้ผลนะคะ ถ้าเกิดว่าหายปวดยังไง แล้วก็บอกเจ๊อ้อยด้วยนะ เพราะ <laughs> เจ๊อ้อยหายจริงๆนะ ไม่ได้โม้นะ เนี่ย นี่คือความเชื่อของเจ๊อ้อยนะ ส่วนคนอื่นจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ลองทำตามดูก่อนเผื่อมันหาย